มาครับเดี๋ยวพามาเช็คมอเตอร์ประตูม้วน คือวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ คือมันก็มีแล้วแต่เทคนิคการไหลเช็คนะครับ บางทีก็เดาไปว่า capa เสียไปนู่นเสียนะครับ แต่อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ พี่ๆช่างไฟ พี่ๆช่างซ่อมประตูม้วนนะครับ ควรมีติดไว้ก็คือมิเตอร์แอมป์นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นปลั๊กไฟเสียบนะครับ ขาเข้านะครับ เราถ้ามอเตอร์มันมีปัญหา เราอันดับแรกเลยเราจับกระแสแอมป์ไฟดูครับว่ามอเตอร์มันกินกี่แอมป์มันผิดปกติตรงไหน เราจะได้เดาถูกหรือว่าเราจะได้ สันนิษฐานถูกว่าจุดไหนมันมีปัญหาโอเคนะเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ตัวนี้นะครับ พี่พี่พี่ลูกค้าส่งมานะครับ ก็คือสายไหมครับสายไหมแล้วก็หนูกัดสาย อาการ นี่ครับกดไม่ทำงานเลยนะครับ นี่ครับ กระแสแอมป์สูงนะครับเห็นไหมครับ กระแสแอมป์จะหกแอมป์ หกแอมป์นี่สูงเกินแน่นอนครับปกติถ้าเดินตัวเปล่าอยู่ประมาณสองไม่เกินสามแอมป์นะครับรุ่นนี้นะ สอง สองประมาณสอง สามแอมป์นะคืออย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ กระแสแอมป์สูงอย่างนี้ เรา เราฟันธงเลยเลยว่ามอเตอร์มีปัญหาแน่นอนแต่มันมีจุดไหนเราก็ไล่เช็คตามจุดจุดจุดไปนะครับบางทีเราอยู่ข้างล่างนะครับเรากดอะแต่เราไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์มันอืดนะครับแต่เราเราไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์มันอืดหรือเราอยู่ข้างนอกเนี่ยครับ เราไม่ได้เปิดโครงมาดู มอเตอร์บางตัวมันอืดมันอืดเบาๆนะครับแทบไม่ได้ยินเสียง มันก็กลายเป็นเราก็ เดี๋ยวเปลี่ยน capa เดี๋ยวเบรกเสียเดี๋ยววิดีโอเสียอันนู้นอันนี้มันมันมันก็กลายเป็น หลาย step ไปนะครับแต่มันกินกระแสแอมป์สูงอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยเป็นไปได้เลยก็ไล่เช็ค อ่า capa เช็คมอเตอร์เช็ค อ่า บี ดี โอนะครับไล่ไล่เช็ค magnetic นะครับไล่เช็คตามจุดเลยแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้ามันแอมป์สูงขนาดนี้ครับควรยกลงมาครับ ยกลงมาแล้วมาแก้ไขข้างล่างนะครับ ยกลงมาแล้วมาแก้ไขข้างล่างถ้ามันมีปัญหาเราจะได้แก้ไขได้ได้ใจเย็นๆครับถ้าอยู่ข้างบนบางทีอยู่ที่สูงฮะบางทีมันทำงานทำอะไรลำบากครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยกดขึ้นไม่ขึ้นแล้ว ผม อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับผมก็จะ ผมก็จะเปิด นี่นะผมจะ mark ก่อนนะครับ ให้มันตำตำแหน่งเดิมของลูกค้าเขาครับ แล้วผมก็จะถอดตรงชุดเบรกขึ้นมาดู นะ นี่ครับ นี่ผมจะถอดชุดเบรกตรงนี้มานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองตัวเปล่าดูถ้าลองตัวเปล่าแล้วเดินเราก็ไล่ชุดเบรกชุด magnetic อะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางวิธีการเช็คมอเตอร์ประตูม้วนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่างตั้มด้วยนะครับสวัสดีครับ